안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ LE SSERAFIM กัน ในตอนนี้นะครับ LE SSERAFIM นั้นเนี่ยก็ทยอยปล่อยคอนเทนต์ปล่อยคอนเซปต์ photo ของการ comeback ครั้งใหม่ในมินิอัลบั้มที่ สอง ที่มีชื่อว่า ANTIFRAGILE ออกมาแล้วนะครับ รูปภาพคอนเซปต์ photo เนี่ยบอกเลยว่าสวยปังสวยอลังการมากๆคอนเซปต์นี้เนี่ยปูทางมาดีมากๆเลยจริงๆนะครับ LE SSERAFIM กับคอนเซปต์ photo เซตที่ สอง ใน Iridescent Nopal Version นะครับคอนเซปต์นี้เนี่ยบอกเลยว่าเลอค่าหรูหราแล้วก็แพงมากๆสาวๆแต่ละคนนั้นเนี่ยก็มากับคอนเซปต์เพชรประจำตัวนะครับ อัญมณีประจำตัวเครื่องประดับประจำตัวกันแบบว่าเก๋ๆปังๆมากๆเลยลุคเนี่ยมีความคุณหนูหรูหรามากๆเลยนะครับรูปเดียวเนี่ยก็มายืน pose กันแบบสวยๆกันไปเลยทีเดียวจัด position ได้แบบเก๋ๆมากๆเลยเหมือนกับเป็นนิตยสารหรือว่าแคตตาล็อกขายเครื่องประดับขายเครื่องเพชรกันเลยนะครับ Sakura ของเรานั้นเนี่ยรับบทเป็น Pink Diamond นะครับเพชรประจำตัวสีชมพูสวยงามมากๆเลย Chaewon นั้นเนี่ยก็มากับ diamond นะครับกับลุคชุดสีดำนะครับแต่ว่าเครื่องประดับที่คอเนี่ยบอกเลยว่าสมกับคำว่า diamond มากๆ อีกหนึ่งคนนะครับฮอ Yunjin ของเรานั้นก็มากับอัญมณีหรือว่าเครื่องประดับอย่าง amulet ดูสวยดูสง่ามากๆเลยนะครับกับฮอ Yunjin Kazuha สาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนนะครับก็มากับ sapphire ในชุดสีน้ำเงินนะครับระยิบระยับสวยงามมากๆเลอค่ามากๆเช่นเดียวกัน น้องเล็กฮง eunchae นะครับก็มากับ ruby หรือว่าทับทิมนั่นเอง กระโปรงสีแดงสดใสนะครับแล้วก็เครื่องเพชรเครื่องประดับเนี่ยบอกเลยว่าวิ้งวับตระการตามากๆ สาวสวยของเราทั้ง ห้า คนนั้นก็มากับความเลอค่า อัญมณีเพชรที่สวยงามมากๆเลยนะครับ นอกจากคอนเซปต์สองแล้วเนี่ยยังมีคอนเซปต์ photo เซตที่ สาม ปล่อยออกมาแล้วนะครับ กับ Midnight Onyx Version นะครับ เซตแรกเนี่ยเป็นเจ้าหญิงหิมะเซตที่ สอง ก็เป็นเจ้าหญิงแห่งอัญมณีแห่งเพชรแห่งเครื่องประดับครั้งนี้เนี่ยในคอนเซปต์ที่สามนะครับก็เป็นเจ้าหญิงแห่งเครื่องเล่น เจ้าหญิงแห่งวงการเที่ยวกลางคืนกันไปเลยนะครับเรียกได้ว่าข้าวสารแตกแน่นอนในคอนเซปต์นี้สาวๆเนี่ยเซตรวมนะครับบอกเลยว่ามีความเป็นการถ่ายแบบนิตยสารมากๆ สวมบทนางแบบสวมลุคนางแบบได้ดีมากๆเลย ด้านหลังเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเครื่องเล่นม้าหมุนนะครับที่สาวๆเนี่ยถ่ายแบบคู่กันอยู่ รูปเดียวเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆเราเนี่ยค่อนข้างชอบเซตนี้เป็นพิเศษเลย Sakura ของเรานั้นนะครับก็มากับลุคของนางแบบที่มีความโพสท่าเก๋ๆภาพพื้นหลังเนี่ยเป็นโบเก้สีสันสดใสสวยงามมากๆ การวางตำแหน่งของชื่อหรือว่าโลโก้เองก็ตามเนี่ยทำให้ดูเป็นนิตยสารมากๆเลยนะครับ คิม Chaewon ก็ไม่น้อยหน้านะครับ โพสต์อยู่บนม้าหมุนแบบจุกๆ ให้เห็นไปเลยว่าฉันนี่แหละนางแบบมืออาชีพ ตามมาด้วยฮอ Yunjin นะครับกับการสวมนวม รับบทนางแบบนักมวยนะครับมาลุคนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นสาวเมกามากๆ มีความเป็นนางแบบมืออาชีพมากๆเลยนะครับกับผมบลอนด์ ลุคนี้เนี่ยเอาไปเลย สิบ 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 นะครับสำหรับ Yunjin Kazuha ของเราก็ไม่น้อยหน้านะครับโพสท่าเก๋มากๆความสวยงามแบบหน้าที่ไม่ค่อยแต่งอะไรมากมายเนี่ยลุคนี้บอกเลยนะครับว่า Kazuha นั้นเนี่ยดูมีความเป็นแฟนสาวมากๆที่สำคัญนั้นเนี่ยยังสวยงามในลุคของ jeans on jeans กันไปเลยทีเดียวนะครับมักเน่น้อยของเรานั้นเนี่ยก็มากับลุคของสาวพังนะครับเก๋ๆมากๆเลยกับเสื้อสเวตเตอร์และก็กระโปรงลายสกอตนะครับมีความเป็นสาว high school ที่แบบแสบๆซ่าๆมากๆเซตนี้เนี่ยให้ความเป็นแบบนางแบบมากๆเลยนะครับถ่ายแบบนิตยสารถ่ายแบบกันปังมากๆเลย LE SSERAFIM เนี่ยกลับมาครั้งนี้คอนเซปต์ไม่ซ้ำกันเลยนะครับทั้งคอนเซปต์ photo เซตแรกเซตที่สองแล้วก็เซตที่สามเดาทางการ comeback ครั้งนี้ไม่ถูกเลยว่าจะมาในรูปแบบไหนแต่ที่แน่ๆนั้นทั้งสามเซตนี้สวยปังสวยงามสวยอลังการสวยที่สุดสวยที่สุดในซอยแบบสวยมากๆเลยจริงๆนะครับใครชอบคอนเซปต์เซตไหนเป็นพิเศษกันบ้างเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยเซตแรกเซตสองเซตสามของเรานั้นเนี่ยค่อนข้างชอบเซตที่สามเป็นพิเศษเลยนะครับดูเป็นความ LE SSERAFIM ดูมีความเข้าถึงง่ายและก็ยังดูมีความเป็นแบบว่าถ่ายแบบแฟชั่นมากๆใครชอบเซตไหนมาบอกกันได้เลยแล้วก็อย่าลืมรอติดตามเป็นกำลังใจให้กับ LE SSERAFIM กับการ comeback ในอัลบั้มมินิอัลบั้มที่สองนะครับจะมาในวันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคมนี้แล้วรอเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง